เกิดขึ้นจากความร่วมกันระหว่างหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจและธนาคารทิสโก้นะคะธนาคารทิสโก้เองเป็นผู้ริเริ่มนะคะแล้วก็ให้บริ
Fund Manager จะมองว่าเป็นเขาเรียกว่า High Beta Play High Beta ก็คือว่าถ้าเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นเนี่ยคุณลงทุนใน Emerging Market เนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าลงทุนใน Developed Market ฉะนั้นถ้าเกิดภาพชัดเจนเศรษฐกิจโลกฟื้นแน่นอนเนี่ยเงินก็ต้องไหลกลับเข้าสู่ Emerging Market และตอนนี้ Emerging Market เนี่ยมีสัดส่วนไม่ใช่แค่ 5% หรือ 10% ของสัดส่วนตลาดทุนโลกนะครับ เอาแค่ตลาดหุ้นนี่ก็ 30% ของตลาดหุ้นโลก ฉะนั้นนี่เป็นไปไม่ได้ว่าเม็ดเงินจะไม่ไหลกลับมาสู่ Emerging Market นะครับ Developed Market เงินไหลกลับไปพักแค่ชั่วคราว สุดท้ายก็ต้องกลับเข้ามาใหม่ แล้วจะกลับเข้ามาประเทศไหน ก็ต้องดูประเทศไหนที่ถูกขายเยอะ ประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยคือถ้าวัดตั้งแต่ที่เฟดใช้นโยบาย QE ถ้าดูต่อตลาดหุ้นเนี่ยเม็ดเงินที่เหลืออยู่ในตลาดหุ้นจากต่างชาติ ตอนนี้ไม่ถึง 3,000 ล้านเหรียญแล้วครับ น้อยนิดเดียวเลย ตอนนี้ถ้าไปเช็คดูกับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นไทยจะเป็นระดับต่ำกว่าเกณฑ์แล้ว หรือ underweight นะครับอย่างเก่งก็ neutral นักลงทุนที่ยังมี position ที่สูงกว่าเกณฑ์หรือเป็น overweight ตลาดไทยหนักๆแทบจะมีเหลือน้อยมาก ซึ่งถือเป็นข้อดีไหมถือเป็นข้อดีสำหรับจากนี้ไป เพราะเวลาลงทุนต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วถ้าเราเริ่มมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องปรับน้ำหนักในตลาดหุ้นไทยให้มันขึ้นมาเท่าเกณฑ์หรือไม่ก็สูงกว่าเกณฑ์เพื่อไม่ให้เขา underperform และราคาหุ้นไทยก็มีความถูกนะครับ ก็ถ้าท่านที่เป็นนักลงทุนที่ถือยาวๆได้นะครับ ช่วงนี้ผมคิดว่าไม่ควรอย่างยิ่งที่จะลดพอร์ต 3% นะครับ ปีหน้าก็เห็นยิงตั้ง 8% 9% 10% ก็ยังเห็นคนคาดการณ์กัน ซึ่งพอส่งออกดีขึ้นแล้วเนี่ยการที่เราเป็นประเทศผู้ส่งออกเนี่ยผมคิดว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเริ่มไปได้ และถ้ารัฐบาลสามารถที่จะผลักโครงการโครงสร้างพื้นฐานลงทุนมากขึ้น ก็จะมา offset นะฮะภาคประชาชน ภาคการบริโภคที่อาจจะ slow down ลงบ้างนะครับจากนโยบายประชานิยมที่เริ่มที่จะหมดไปนะครับใน
โอเค กลับมาที่ประเทศมาดูที่ประเทศจีนบ้างนะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับ ตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าในจีนเองมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายนะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็สูง
ตกไปจนโหใครถือหุ้นบ้างทรูเนี่ยถ้าไม่ดูคือออสเตรเลียนี่พึ่งจีน 80% เลยนะฮะ